พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้าพระราชหฤทัยอย่างถ่องแท้ในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และทรงคิดวางโครงการพัฒนาพลังงานจากน้ำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งวัฏจักรของน้ำมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับวัฏจักรของทรัพยากรป่าไม้โดยตรง ทรงวางแผนพัฒนาป่าโดยการปลูกป่าเพื่อเพิ่มเติมน้ำในธรรมชาติ โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระโอกาสทรงครองราชย์ปีที่ 50 โดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน จึงได้ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 เพื่อสนองพระราชดำริในการปลูกป่าทั่วประเทศตามเป้าหมาย 1 ล้านไร่ ความสำเร็จนี้ไม่เพียงเพื่อการคืนผืนป่าให้กับแผ่นดิน และสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน เยาวชน ให้รักป่าและเห็นความสำคัญของป่าเท่านั้น ประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจะคืนกลับมาอย่างยั่งยืน